ทำไมบางคนพูดทั้งวันแต่ไม่มีใครฟัง แต่ทำไมบางคนแทบจะไม่ได้พูด กลับทำให้ทุกคนเกรงใจขึ้นมาได้ทันที ซึ่งคำตอบก็คือวิธีในการวางตัวนั่นเองค่ะ ที่ทำให้คนทั้งกลัว ทั้งเกรงใจ และก็ดูน่าเกรงขาม สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ และนี่ก็คือ 12 วิธีในการวางตัวให้คนกลัวและก็เกรงใจ บทเรียนแห่งอำนาจจากสามก๊ก ข้อที่ 1 นิ่งให้มากกว่าพูด คนที่มีอำนาจไม่จำเป็นต้องใช้ปากตะโกน ไม่จำเป็นต้องอวดรู้ให้ใครฟัง ยิ่งเงียบ ยิ่งทำให้คนกลัว เพราะเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังที่เงียบนั้นซ่อนอะไรอยู่ โจโฉถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เวลาที่มีใครมาขอความเห็น เขาไม่ได้รีบพูด ไม่รีบพยักหน้าหรือว่าส่ายหัว เขาจะนั่งนิ่งๆ ฟังคนพูดจบ แล้วก็ไม่แสดงสีหน้า คนที่เล่าก็จะเริ่มเหงื่อแตก เพราะไม่รู้ว่าเจ้านายกำลังพอใจหรือว่ากำลังโกรธ มีครั้งหนึ่งนะคะ ที่ขุนนางผู้ใหญ่ได้เสนอแผนศึกเสียงดังลั่น ได้ยกเหตุผลมาเยอะแยะมากมาย แต่โจโฉกลับนั่งนิ่งๆ จ้องอย่างเงียบๆ แล้วขุนนางผู้นั้นก็เริ่มใจเต้นแรง มือไม้สั่น พูดจาก็เริ่มติดขัด เพราะไม่รู้ว่าคำพูดของตัวเองเข้าหูหรือว่าเข้าหลุมกันแน่ สุดท้ายก็ต้องกลับไปทบทวนด้วยความหวาดกลัว ทั้งๆที่โจโฉยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ นี่แหละค่ะ คืออำนาจของความเงียบ คนที่นิ่งไม่ได้หมายความว่าโง่ แต่คือคนที่ให้คนอื่นเปิดไพ่ก่อน พอเขาเผลอพูดมากไป คุณก็จะเห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของเขาหมด แต่คุณกลับยังเก็บไพ่ในมือไม่เปิดไพ่สักใบ แล้วใครจะกล้าล่ะคะ อย่าลืมนะคะว่าความเงียบคือการทดสอบใจคน ถ้าเขากลัวเขาก็จะเผยธาตุแท้ออกมา ถ้าเขากระวนกระวาย คุณก็จะรู้ว่าเขายังไม่มั่นคงพอ แต่ถ้าเขานิ่งสู้ได้ คุณก็รู้ว่าเขาไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ตัวเองดูน่าเกรงใจ อยากจะให้คนกลัวเวลาที่เข้าหา ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบตัดสิน นั่งนิ่งๆ ฟังให้หมด แล้วค่อยว่ากันทีหลัง แต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมความเงียบถึงน่ากลัวกว่าการพูดมาก คำตอบง่ายๆนะคะ ก็เพราะว่าคำพูดนั้นเผยไพ่ในใจออกมาทั้งหมด แต่ความเงียบทำให้ไม่มีใครรู้ว่าในใจของคุณคิดอะไร และสิ่งที่คนเรากลัวที่สุดไม่ใช่ความจริง แต่คือความไม่รู้ต่างหาก ข้อ 2 มองขาดแต่พูดไม่หมด อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การรู้ทุกอย่าง แล้วก็รีบประกาศให้ใครต่อใครฟัง แต่คือการมองออกทุกเรื่อง แต่เก็บเงียบไว้ในใจ โจโฉขึ้นชื่อเรื่องสายตาที่แหลมคม รู้ว่าใครคิดอะไร รู้ว่าใครจงรักภักดี หรือว่าใครซ่อนดาบเอาไว้ข้างหลัง แต่เขาไม่เคยรีบเปิดโปง ไม่เคยรีบบอกตรงๆว่าข้าเห็นนะ เพราะทันทีที่คุณพูดทั้งหมด ศัตรูก็จะรู้ว่าคุณรู้อะไร และเขาก็จะหาทางเปลี่ยนเกมได้แต่ถ้าคุณเก็บไว้ในใจเขาก็จะหวาดระแวงทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณอย่างมีครั้งหนึ่งที่ขุนนางได้เสนอแผนรบที่ดูสวยหรูโอ่อ่าเต็มไปด้วยคำพูดหวานๆโจโฉฟังแล้วรู้ทันทีว่ามีพิรุธ ข้างหลังแผนนั้นมีประโยชน์ส่วนตัวซ่อนอยู่แต่แทนที่จะค้านแบบตรงๆโจโฉกลับพยักหน้าเบาๆแล้วก็เปลี่ยนไปสั่งงานอย่างอื่นขุนนางคนนั้นก็คิดว่าแผนการน่าจะผ่านแล้วแต่ไม่กี่วันต่อมาคนของโจโฉก็ไปเก็บหลักฐานมาได้ครบ แล้วเขาก็ลงโทษอย่างเงียบๆทุกคนในวังถึงกับขนลุก นี่แหละค่ะคือการมองขาดแต่ไม่พูดให้หมดรอจังหวะลงมือที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว ผู้นำที่ฉลาดจึงไม่ใช่แค่คนที่พูดทุกอย่างที่ตัวเองรู้เพราะว่าการพูดทั้งหมดคือการเอาไพ่ในมือไปให้คนอื่นอ่านแต่การเก็บเงียบทำให้ใครก็ไม่กล้าที่จะประมาทเราได้ลองถามตัวเองดูนะคะเวลาที่คุณอยู่ใกล้คนที่พูดทุกอย่างเปิดใจทั้งหมดแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างใช่ค่ะคุณรู้สึกสบายใจใช่ไหมคะเพราะว่าคุณอ่านเขาออกทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้คนที่นิ่งมองเหมือนว่ารู้ทุกอย่างแต่ก็ไม่พูดสักคำแล้วคุณจะเป็นยังไงหัวใจมันก็จะเริ่มสั่นๆเพราะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร นั่นแหละค่ะคือความน่าเกรงใจมันเกิดขึ้นตรงนั้นแหละค่ะนี่คือบทเรียนจากสามก๊กที่สอนเราว่าการปิดบังใจตนเองคือการคุมใจคนอื่นใครที่ไม่ให้คนอื่นอ่านได้ทั้งหมดคนนั้นแหละค่ะที่จะอยู่เหนือกว่าในทุกสถานการณ์ ข้อ 3 ใจแข็งยามที่ต้องลงโทษ คนจะมีอำนาจได้นั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาใจดีอย่างเดียวแต่เป็นเพราะว่าเขามีความเด็ดขาดในยามที่ต้องตัดสินใจ โจโฉเป็นคนที่รักลูกน้องดูแลเหมือนครอบครัวแต่เมื่อถึงเวลาที่ใครทำผิดร้ายแรงเขาไม่เคยปล่อยผ่านเพราะถ้าหากว่าผู้นำใจอ่อนในเวลาที่ไม่ควรอ่อนอำนาจทั้งหมดก็จะพังทลายลงเหมือนกับกำแพงที่มีรูรั่วมีเรื่องเล่ากันว่าครั้งหนึ่งแม่ทัพคนสนิทได้ทำผิดกฎของกองทัพอย่างร้ายแรงทุกคนก็คิดว่าโจโฉจะต้องยกโทษให้เพราะนี่คือมือขวาคู่ใจ แต่ผิดถนัดเลยค่ะโจโฉสั่งตัดหัวทันทีต่อหน้าทหารนับพัน ทหารทั้งกองที่เห็นก็ยืนตัวสั่นแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าละเมิดกฎอีกเลย อำนาจจึงอยู่ได้ด้วยความเด็ดขาดไม่ใช่แค่คำสั่งเพราะว่าคำสั่งถ้าเกิดไม่มีบทลงโทษจริงก็เป็นได้แค่ลมปากแต่ถ้ามีตัวอย่างให้เห็นต่อหน้าต่อตาคนก็จะเกรงใจไปตลอดนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าความกลัวมีพลังมากกว่าความเมตตา คนเราอาจจะลืมบุญคุณได้แต่ไม่มีวันลืมคนที่ลงโทษเรา และยิ่งโทษนั้นเกิดขึ้นต่อหน้าคนอื่นความทรงจำก็จะฝังรากไปทั้งกองเลยค่ะบางคนอาจจะถามว่าถ้าใจแข็งมากไปจะไม่เสียคนรอบข้างไปหรอคำตอบก็คือไม่ใช่ให้โหดทุกเรื่องแต่คือให้เด็ดขาดในเรื่องที่กระทบต่อวินัยและก็ความยุติธรรมเล็กน้อยก็สามารถปล่อยผ่านได้แต่สิ่งที่สั่นคลอนต่อรากฐานอำนาจห้ามใจอ่อนเด็ดขาด นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ทำไมโจโฉ ถึงสามารถคุมคนได้ทั้งแผ่นดิน เพราะคนเกรงใจไม่ได้เกรงที่ความดี แต่เกรงกลัวความเด็ดขาดที่ไม่เลือกหน้านั่นเอง นี่คือบทเรียนจากสามก๊กที่สอนเรานะคะว่า ถ้าอยากจะให้คนกลัว ต้องใจแข็งยามที่ลงโทษ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ใกล้ชิดแค่ไหน ผิดก็คือผิด เมื่อผู้นำทำได้ คนทั้งโลกก็ต้องยำเกรง ข้อ 4 ทำดีแบบไม่ต้องอวด ในโลกนี้นะคะ การทำดีนั้นมีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือทำดีแล้วประกาศให้โลกรู้ หวังว่าจะให้คนยกย่อง ส่วนแบบที่2ทำดีแล้วเงียบ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องโอ้อวด แต่ปล่อยให้กาลเวลาเป็นคนบอกแทน ผู้นำที่แท้จริงจะเลือกแบบที่2นั่นเอง ดูอย่างโจโฉเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก เวลาที่ลูกน้องบาดเจ็บ เขาสั่งหาหมอที่ดีที่สุดมาให้ เวลาที่ทัพขาดเสบียง เขายอมลดส่วนแบ่งของตัวเองเพื่อให้ทหารอิ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยทำก็คือ เขาไม่เคยยกบุญคุณขึ้นมาข่มใคร ในหลายๆ ครั้งเขาได้ช่วยเหลือขุนพล จนพวกนั้นถึงกับน้ำตาคลอ แต่โจโฉไม่เคยพูดว่าข้าเลี้ยงเจ้าข้าช่วยเจ้า เขาปล่อยให้ความดีซึมซับเข้าไปในใจของทุกคนเอง นั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ลูกน้องรักและก็กลัวพร้อมกัน คนเรานะคะ ถ้าโดนช่วยแล้วแล้วก็โดนพูดกรอกหูทุกวันว่า ถ้าไม่มีข้าเจ้าก็คงจะไม่รอด วันหนึ่งความซาบซึ้งนั้นก็จะกลายเป็นความรำคาญ แต่ถ้าโดนช่วยโดยที่ไม่ได้พูดถึงเลย ความรู้สึกกตัญญูก็จะยิ่งหนักแน่น และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ลูกน้องของโจโฉหลายคน ยอมสละชีวิตให้เขา อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพูดโอ้อวด เพราะว่าคำพูดนั้นมันลืมง่าย แต่การกระทำต่างหากที่ฝังอยู่ในใจ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าทำดีแล้วไม่พูด คนอื่นจะรู้หรอ คำตอบก็คือไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คนที่ได้รับเขารู้ และคนรอบข้างเขาก็จะมองเห็นเอง โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองคำพูดไปโฆษณาแม้แต่คำเดียว และที่สำคัญที่สุด คนที่ทำดีเงียบๆ แต่กลับใจแข็งเด็ดขาดเวลาที่ลงโทษ ก็จะกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่าลูกน้องไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รางวัล หรือว่าเมื่อไหร่จะถูกลงโทษ สิ่งนี้เองค่ะที่ทำให้ทุกคนทั้งรักและก็เกรงใจไปพร้อมกัน และนี่คือบทเรียนจากสามก๊กบอกไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าทำดีไม่จำเป็นต้องพูดให้ดัง แต่ทำให้ถึงหัวใจ ใครทำได้แบบนี้ก็จะมีทั้งอำนาจ และก็ความน่าเกรงขามโดยที่ไม่ต้องตะโกนเลยค่ะ ข้อ 5 แสดงอำนาจผ่านวินัย คนที่ไร้วินัยไม่มีวันน่าเกรงใจได้ เพราะว่าความมีวินัยคือรากฐานของอำนาจ ใครที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็ย่อมควบคุมคนอื่นไม่ได้เช่นกัน โจโฉเป็นแม่ทัพที่คนทั้งแผ่นดินเกรงขาม ไม่ใช่เพราะว่าเขามีทัพที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าเขามีเงินมากที่สุด แต่เป็นเพราะว่าเขาสร้างกองทัพที่เข้มงวดราวกับเหล็กกล้า เวลายกทัพออกศึก เขาสั่งให้ทหารเดินเรียงกันเป็นระเบียบทุกฝีก้าว ไม่ให้ปล้น ไม่ให้ข่มเหงชาวบ้าน ใครฝ่าฝืนตัดหัวทันทีไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ คือเขาบอกว่าครั้งหนึ่งทัพของโจโฉได้ผ่านทุ่งนาข้าวนี่เหลืองอารามไปหมดเลยค่ะ ทหารก็หิวจนอยากจะเก็บมากิน แต่โจโฉออกคำสั่งเด็ดขาดว่าห้ามแตะต้องแม้แต่รวงเดียว พอมีทหารเผลอทำผิดจริงๆ โจโฉก็ลงโทษทันที ทุกคนขนลุกซู่เลยค่ะ พอรู้แล้วว่าเจ้านายพูดจริงทำจริง และต่อจากนั้นแค่ชื่อเสียงของกองทัพโจโฉเดินผ่าน ชาวบ้านก็ไม่ต้องหนี แต่กลับยกอาหารมามอบให้ด้วยความเต็มใจ นี่แหละค่ะ คือผลของวินัยที่สร้างความเกรงใจโดยที่ไม่ต้องข่มขู่ วินัยคือสิ่งที่ทำให้ศัตรูกลัวตั้งแต่ยังไม่เจอหน้า เพราะเขารู้ว่ากองทัพที่มีวินัยสูง จะไม่มีจุดอ่อนให้เจาะได้ แค่ได้ยินเสียงกลองรบของโจโฉ ศัตรูก็ใจสั่นแล้วค่ะ เพราะรู้ว่าเบื้องหลังของเสียงกลองนั้น คือระเบียบที่ไม่เคยแตกแถว บางคนอาจจะถามว่าแล้ววินัยของผู้นำเองล่ะสำคัญไหม คำตอบคือสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะถ้าผู้นำยังขี้เกียจ เละเทะ ไม่รักษาคำพูด แล้วใครจะเอาใจมาฝากไว้ได้คะ ผู้นำที่เคร่งครัดกับตัวเอง จะเป็นเสาหลักให้กับลูกน้องเคารพโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปาก นี่คือบทเรียนจากสามก๊กนะคะ ที่สอนเราว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่วินัยที่คนไม่กล้าล้ำเส้น เพราะคนที่มีวินัยจะทำให้คนทั้งรัก ทั้งเกรงใจ และก็จะทำให้ศัตรูกลัว แม้ยังไม่ทันได้ยกดาบ ข้อ 6 อย่าแสดงความโลภออกหน้าออกตา ความโลภคือหลุมพรางที่คนฉลาดตกม้าตายมานักต่อนัก ใครที่แสดงออกว่าต้องการมากไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ตำแหน่ง หรือว่าชื่อเสียง ศัตรูก็จะรู้ทันทีว่านี่แหละคือจุดอ่อน แล้วก็ใช้มันเป็นเหยื่อล่อให้เดินเข้ากับดัก โจโฉไม่ใช่คนจน เขามีสมบัติ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือคนทั้งแผ่นดิน แต่เขาไม่เคยโชว์ว่าอยากได้อยากมีอะไรเกินขอบเขต เวลามีคนถวายของหรูเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร แต่ก็ไม่ทำท่าทีว่าอยากได้จนเกินงาม เขาทำเหมือนกับว่าพอแล้ว จนคนรอบข้างอ่านไม่ออกว่าแท้จริงนั้นเขาต้องการอะไร เพราะทันทีที่คนอื่นอ่านใจเราออก เขาก็จะรู้วิธีซื้อใจเรา หรือที่แย่กว่านั้น รู้วิธีทำลายเราด้วย มีครั้งหนึ่งที่ขุนนางต่างเมืองคิดที่จะซื้อใจโจโฉด้วยทองคำและก็อัญมณี หวังว่าถ้าเขาโลภก็คงจะยอมอ่อนข้อ แต่โจโฉกลับวางสีหน้าเรียบเฉย ไม่แสดงความอยากได้แม้แต่น้อย เขารับเพียงเล็กน้อยตามธรรมเนียม ส่วนที่เหลือก็คืนกลับไปทั้งหมด ขุนนางคนนั้นก็หน้าชา เพราะว่าแผนที่เตรียมมาใช้ไม่ได้ผล เพราะคนที่ไม่แสดงความโลภคือคนที่ยากจะควบคุมที่สุด อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การกอบโกยทุกสิ่งตรงหน้า แต่คือการทำให้คนอื่นไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไร ศัตรูที่มองไม่ออกก็จะไม่กล้าเสี่ยง ลูกน้องที่เดาไม่ถูกก็จะไม่กล้าเอาของมาล่อให้เราหลง ทั้งหมดนี้ทำให้เราคุมเกมได้ตลอดนั่นเอง บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วในใจโจโฉไม่มีความอยากได้เลยหรือ คำตอบก็คือมีค่ะ แต่เขาซ่อนมันเอาไว้ ใช้มันเป็นพลังผลักดัน ไม่ใช่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น ความอยากถ้าเกิดว่าควบคุมได้ก็คือพลัง แต่ถ้าปล่อยออกมาคือหายนะ นี่คือบทเรียนจากสามก๊กที่สอนเราว่า อย่าให้ใครอ่านใจเราได้จากความโลภ เพราะทันทีที่เขารู้ว่าเราหิวอะไร เขาก็จะเอาสิ่งนั้นมาล่อ แต่ถ้าเราทำให้เขาไม่แน่ใจ เขาก็จะไม่กล้าเล่นด้วยกับเรา ข้อ 7 ใช้คนเป็น แต่ไม่ให้เด่นเกินนาย คนที่เป็นผู้นำจะต้องรู้จักใช้คน แต่การใช้คนนั้นไม่ใช่ใช้จนเขาเหนือกว่าตัวเอง โจโฉฉลาดที่สุดก็ตรงนี้แหละค่ะ เขาเป็นนายที่มองคนออก รู้ว่าใครเก่งเรื่องอะไร รู้ว่าใครเหมาะที่จะไปอยู่ตำแหน่งไหน แม่ทัพที่รบเก่ง เขาก็ให้โอกาสออกศึก กุนซือที่มีปัญญาเขาก็ให้เป็นที่ปรึกษาใกล้ตัว แต่สิ่งที่โจโฉไม่เคยทำก็คือ เขาจะไม่ปล่อยให้ใครเด่นเกินหน้าเกินตา มีเรื่องหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งแม่ทัพคนหนึ่งรบชนะศึกใหญ่ ก็ได้เสียงสรรเสริญไปทั่ว ทหารทั้งกองทัพต่างยกย่องจนชื่อเสียงดังเกินไป โจโฉเห็นแล้วรู้ทันทีว่าถ้าปล่อยเอาไว้ คนนี้จะกลายเป็นเสี้ยนหนาม เพราะกองทัพอาจจะเชื่อฟังแม่ทัพคนนั้นมากกว่าฟังเจ้านาย โจโฉจึงรีบหาทางลดอำนาจเพื่อที่จะไม่ให้สูงเกินไป ไม่ใช่เพราะอิจฉา แต่เพราะว่าผู้นำที่แท้จริงต้องคุมทุกสายตาไว้กับตนเอง นี่คือหลักใหญ่ของการบริหารอำนาจ ใช้ให้เต็มที่ แต่ไม่ให้ใครกลายเป็นเจ้าของแทนเรา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกน้องดังเกินเจ้านาย ศัตรูจะใช้ตรงนั้นเป็นช่องทางในการโจมตี และลูกน้องเองก็อาจจะคิดแข็งข้อในวันใดวันหนึ่ง บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วทำยังไงให้ลูกน้องไม่แข็งข้อ ทั้งที่เขาก็เก่ง คำตอบก็คือว่าให้รางวัลแต่ก็ควบคุมอำนาจ เก่งแค่ไหนก็ให้ แต่สุดท้ายต้องไม่ข้ามเส้น ทำให้เขารู้ว่าแม้ได้ดีเพราะฝีมือ แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายใต้อำนาจของเจ้านาย อำนาจของผู้นำอยู่ตรงนี้เองค่ะ คือทำให้ลูกน้องรักได้ แต่ก็เกรงใจด้วย เขาจะได้ทำเต็มที่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าคิดแทนเรา นี่คือบทเรียนจากสามก๊กที่สอนเราว่า ใช้คนเป็น แต่ก็ต้องอยู่เหนือคนเสมอ เพราะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ลูกน้องเด่นเกินหน้าเกินตา วันหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ถูกโค่นเองก็ได้ ข้อ 8 อย่าอ่อนแอให้ใครเห็น ผู้นำไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่คือคนที่ไม่เคยแสดงความพ่ายแพ้ออกมาให้คนอื่นเห็น ไม่ว่าจะน้ำตา ความกลัว ความสับสน มันมีอยู่ในใจของทุกคน แต่ถ้าเผลอแสดงออกมาเมื่อไหร่ นั่นเท่ากับคุณได้ยื่นจุดอ่อนให้ศัตรูเอาไปใช้ โจโฉเคยพ่ายศึกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนพ่ายแตกที่เซ็กเพก หรือยามเสียแม่ทัพฝีมือดี แต่ทุกครั้งที่เจ็บจนแค้นค่ะ เขากลับไม่แสดงออกต่อหน้าลูกน้อง เขายังยืนตรง ใบหน้านิ่ง ตาแข็ง ทหารที่ยืนอยู่รอบกาย จึงไม่กล้าหมิ่น ไม่กล้าคิดว่าเจ้านายสิ้นหวัง เพราะว่าผู้นำยังนิ่ง ลูกน้องก็ยังยืนอยู่ข้างๆ ต่างกับผู้นำบางคนที่เวลาแพ้ ก็แสดงออกทันทีด้วยการโวยวาย ร่ำไห้ หรือว่าหนีไปหาที่ซ่อน พอคนอื่นเห็นว่าหัวหน้ากลัว ใจทั้งกองก็กลัวตาม อยากจะบอกว่าความอ่อนแอคือดาบที่แทงตัวเอง เพราะคนรอบข้างจะไม่จงรักภักดี ต่อผู้ที่เขามองว่าเปราะบาง ศัตรูก็จะยิ่งฮึกเหิมเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายหมดแรงใจ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ถ้าอย่างนั้นผู้นำไม่ควรมีความอ่อนแอเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่ว่าอ่อนแอไม่ได้ แต่จะต้องเก็บไว้ให้ลึกที่สุด แสดงความเหนื่อย ความท้อ ความสับสนได้ในที่ลับ แต่ต่อหน้าคนอื่นจะต้องยืนตรงให้มั่น เหมือนกับเสาหินที่ไม่หวั่นไหวนั่นเอง นี่คือเหตุผลที่โจโฉถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็ไม่เคยถูกใครดูถูกได้อย่างเต็มปาก เพราะเขาไม่เคยให้ใครเห็นน้ำตา ไม่เคยให้ใครเห็นการสั่นไหว ศัตรูจึงเกรงใจ ลูกน้องจึงศรัทธา นี่คือบทเรียนจากสามก๊กที่สอนเราว่า ผู้นำที่น่ากลัวที่สุด คือผู้นำที่ไม่เคยเผยความอ่อนแอให้ใครเห็น เพราะตราบใดที่คนรอบตัวยังคิดว่าเราแข็งแกร่ง อำนาจก็ยังอยู่ในมือของเราเสมอค่ะ ข้อ 9 เลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธ เสียงบางทีก็เป็นดาบ แต่ความเงียบคือหอกที่ทิ่มแทงได้ลึกกว่า เพราะเสียงที่ดังเรารู้ว่ามันมาจากทางไหน แต่ความเงียบนั้นไร้ทิศทางทุกคนก็เลยไม่หวั่นไหว โจโฉเป็นยอดคนที่ใช้ความเงียบได้เฉียบขาด เวลามีคนแข็งกร้าวเข้าหา ด่าทอต่อหน้า หรือว่าเสนอแผนที่คิดว่าฉลาดนัก โจโฉไม่ได้ตอบโต้ในทันที ไม่ได้ด่วนคัดค้าน ไม่ด่วนชม เขานั่งนิ่งๆ จ้องอย่างเงียบๆ จนคนพูดเองกลับเป็นฝ่ายใจสั่น ยิ่งเงียบ คนก็จะยิ่งเผลอพูดมาก สุดท้ายสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาก็หลุดออกมาเอง มีครั้งหนึ่งนะคะ มีแม่ทัพต่างฝ่ายมาข่มขู่โจโฉต่อหน้า ทุกคนก็คิดว่าโจโฉจะสวนกลับด้วยคำพูดคมๆ แต่เปล่าเลยค่ะ เขานั่งนิ่งๆ ยกน้ำชาขึ้นมาดื่ม ไม่แม้แต่ชายตามอง ส่วนฝ่ายตรงข้ามก็พูดไปเรื่อย จนเสียงเริ่มสั่น เพราะไม่รู้ว่าโจโฉคิดอะไร พอเงียบจนทนไม่ไหว กลับเป็นอีกฝ่ายที่รนรานถอยไปเอง นี่แหละค่ะ คืออำนาจของความเงียบ เพราะทันทีที่คุณพูดมาก ศัตรูก็จะจับได้ว่าใจของคุณอยู่ตรงไหน แต่ถ้าคุณเงียบ เขาก็จะเดาไม่ออกว่าคุณโกรธหรือเปล่า คุณพอใจไหม หรือคุณวางแผนอะไรอยู่ ความไม่รู้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขากลัว บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วจะต้องเงียบไปตลอดหรอ คำตอบก็คือไม่ใช่ค่ะ แค่เงียบให้ถูกจังหวะ เงียบตอนคนอื่นต้องการคำตอบมากที่สุด เพราะความเงียบที่ถูกที่ถูกเวลา มันจะดังยิ่งกว่าพันถ้อยคำ และอย่าลืมนะคะว่าการเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการเลือกที่จะไม่เปิดไพ่ของตัวเอง ให้คนอื่นเดาไปเรื่อยๆ จนจิตใจของเขาอ่อนแรงเอง บทเรียนเรื่องนี้สอนเอาไว้ว่า บางครั้งความเงียบก็คือฟ้าผ่าที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่ามันทำให้คนรอบตัวหวาดกลัว โดยที่คุณไม่ต้องขู่แม้แต่คำเดียว ข้อ 10 อย่าเข้าหาใครมากเกินไป ผู้นำนะคะ ถ้าอยากจะให้คนเกรงใจ จะต้องรู้จักรักษาระยะห่าง เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณทำตัวเข้าถึงง่ายเกินไป หัวเราะเฮฮาจนใครๆก็ลูบหลังได้ วันนั้นแหละค่ะ ความน่าเกรงขามจะหายไปในทันที โจโฉเป็นเจ้านายที่เลี้ยงดูลูกน้องเหมือนครอบครัว ให้รางวัล ให้อาหาร ดูแลขุนพลเหมือนกับคนใกล้ชิด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเว้นเส้นบางๆ เส้นที่ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามได้ ลูกน้องจะรัก แต่ก็ไม่มีใครกล้าล้ำเส้น เพราะต่างก็รู้ว่าตรงกลางระหว่างความเมตตากับอำนาจ โจโฉตั้งกำแพงบางๆเอาไว้เสมอ มีเรื่องเล่านะคะว่า ครั้งหนึ่ง โจโฉได้จัดงานเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่ ทหารหลายคนดื่มจนเมามาย บางคนก็คิดว่าเจ้านายอารมณ์ดี ก็เลยพูดจาล้อเล่นจนเกินขอบเขต โจโฉหันมามองแวบเดียว ทั้งงานเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเล่นเกินกว่านั้นอีก เพราะแม้ว่าเขาจะเมตตา แต่ทุกคนก็รู้ว่าเส้นแห่งอำนาจยังคงอยู่ นี่แหละค่ะ คือหลักการใหญ่ ความเกรงใจเกิดจากระยะห่างที่พอดี ถ้าใกล้เกินไป ความเคารพก็จะกลายเป็นความเสมอ ถ้าไกลเกินไป ความจงรักภักดีก็จะกลายเป็นความห่างเหิน แต่ถ้าคุมระยะให้พอดี ลูกน้องก็จะทั้งรักทั้งเกรงใจ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วผู้นำควรที่จะใกล้ชิดลูกน้องมากแค่ไหน คำตอบก็คือใกล้พอที่จะให้เขาอุ่นใจ แต่ก็ไม่ใกล้จนเขาลืมเกรงใจเรา นั่นแหละค่ะ คือศิลปะของการวางตัวที่ทำให้ทั้งคุมใจคน และก็คุมอำนาจได้พร้อมกัน บทเรียนในเรื่องนี้สอนเราว่า อย่าเข้าหาใครมากเกินไป เพราะเส้นระหว่างมิตรกับอำนาจมันจะต้องมีแบ่งอย่างชัดเจน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้โจโฉไม่เคยถูกลูกน้องกลืนอำนาจได้เลย ข้อ 11 ใช้ความลับเป็นโล่กำบัง อำนาจไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่ว่าใครถือข้อมูลมากกว่า ใครที่เปิดเผยทุกเรื่องในชีวิตตัวเองให้คนอื่นรับรู้หมด สุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นคนที่ใครก็อ่านออก และก็ไม่มีใครเกรงใจ โจโฉคือคนที่ใช้ความลับเป็นเกราะกำบังชั้นยอด แม้แต่คนใกล้ตัวที่สุด ก็ไม่เคยรู้หมดว่าเขาคิดอะไร วันนี้เขายิ้ม พรุ่งนี้เขานิ่ง วันนี้เขาเอ่ยปากชม พรุ่งนี้เขาอาจจะสั่งลงโทษ ลูกน้องจึงอยู่ในสภาพเดาไม่ออก และการเดาไม่ออกนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทุกคนยำเกรง และมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งบอกว่า กุนซือคนหนึ่งคิดจะวัดใจโจโฉ ก็เลยลองถามตรงๆว่าเขาจะยกทัพไปทางไหน จะไปตีเมืองไหนก่อน โจโฉหัวเราะเบาๆ ตอบไปเพียงว่า บนฟ้ายังมีดาวอีกมากมาย ใครจะรู้ว่าดาวดวงไหนจะส่องก่อน คำถามกำกวมนั้นทำให้กุนซือคนนั้นไปต่อไม่ถูก และสุดท้ายเขาก็ไม่กล้าเอาคำตอบไปใช้ประโยชน์ใดๆ นี่คือวิธีที่โจโฉเก็บความลับ แต่ทำให้คนอื่นเคารพในความลึกลับนั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นรู้เรื่องของคุณทั้งหมด รู้ว่าอยากได้อะไร คิดอะไร กำลังทำอะไร เขาก็จะไม่เกรงใจอีกต่อไป แต่จะหาทางควบคุมคุณแทน ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเขาไม่รู้ เขาก็จะไม่กล้าเสี่ยง เพราะไม่แน่ใจว่าคุณมีไพ่ลับอะไรอยู่ในมือ บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วผู้นำควรที่จะเปิดใจกับใครได้บ้าง คำตอบก็คือเปิดได้ค่ะ แต่อย่าเปิดหมด แม้แต่กับคนที่สนิทที่สุด ก็ควรที่จะเหลือมุมเงียบๆ ที่ไม่มีใครสามารถก้าวถึงได้ เพราะความลับนี่แหละค่ะ คือเส้นแบ่งระหว่างผู้นำกับผู้ตาม บทเรียนจากเรื่องนี้สอนเราว่า อำนาจคือการควบคุมข้อมูล ใครที่เก็บความลับได้ คนนั้นจะมีเกราะกำบัง ใครที่เปิดหมดทุกอย่าง สุดท้ายจะเหลือแต่ตัวเปล่าให้คนอื่นเล่นงานได้ ข้อ 12 อย่าให้ใครรู้ว่าเรากลัวอะไร ทุกคนมีสิ่งที่กลัวอยู่ลึกๆในใจ บางคนกลัวความจน บางคนกลัวการสูญเสีย บางคนกลัวการถูกหักหลัง แต่สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะว่าเขามีความกลัว แต่เป็นเพราะว่าเขาเปิดเผยให้คนอื่นรู้ว่าเขากลัวอะไร โจโฉเป็นยอดคนที่รู้จักปิดบังหัวใจ แม้ว่าเขาจะเคยพ่าย เคยเสียคนรัก เคยสูญเสียกองทัพ แต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้ใครเห็นว่าสิ่งนั้นทำให้เขาหวั่นไหว ศัตรูก็พยายามที่จะหาทางกดจุดอ่อน แต่ก็ไม่เคยเดาถูกว่าโจโฉกลัวอะไรที่สุด เพราะเขาไม่เคยแสดงให้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว มีเรื่องเล่านะคะ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งโจโฉถูกศัตรูล้อมรอบ กำลังพลน้อยกว่าแทบ10 เท่า แต่เขากลับหัวเราะ ยกถ้วยสุราขึ้นดื่มต่อหน้าทหาร แล้วบอกว่าคืนนี้แสงจันทร์งดงามยิ่งนัก ทั้งที่ในใจรู้ว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน ทหารที่เห็นเจ้านายไม่หวั่นไหว ก็ไม่กล้าหวั่นไหวตาม สุดท้ายโจโฉพากองทัพฝ่าล้อมออกมาได้ นี่แหละค่ะ คืออำนาจของการไม่เปิดเผยความกลัว เพราะว่าความกลัวนั้นถ้าแสดงออกมาเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นอาวุธให้ศัตรูใช้ เหมือนกับคนที่เล่นหมากรุก ถ้าเขารู้ว่าเรากลัวเสียตัวไหน เขาก็จะเดินหมากบีบตรงนั้นจนเราจนมุม บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วผู้นำไม่ควรมีความกลัวเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือมีได้ค่ะ แต่จะต้องซ่อนมันให้มิดมาก จงใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดันในใจ แต่ไม่ใช่ยื่นให้ใครต่อใครเห็น เพราะทันทีที่คุณเปิดเผย คุณก็เสียอำนาจในสายตาของคนอื่นไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมโจโฉถึงได้น่าเกรงใจยิ่งกว่าผู้นำคนอื่น เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขากลัวอะไร และความไม่รู้เองค่ะ ที่ทำให้คนไม่กล้าเล่นงานเขา บทเรียนเรื่องนี้สอนเราว่าคนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้แต่คือคนที่ไม่มีใครรู้ว่าเขากลัวอะไรสุดท้ายนี้นะคะอยากจะบอกว่าอำนาจไม่ใช่แค่การครอบครองดาบการมีทัพหรือการครองตำแหน่งแต่คือวิธีในการวางตัวใครวางตัวได้ถูกต้องก็จะทำให้คนรอบข้างเกรงใจโดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ